สารพันครีมประทินผิวนะคะ หรือว่าครีมหรือโลชั่นนะคะ ที่เหมาะสำหรับทารกแล้วก็ควรมีติดบ้านนะคะ ใช้ได้จริงตอนนี้ก็คือใช้เป็น routine นะคะสำหรับน้องจินจินะคะ สารพันครีมประทินผิวของเด็กนะคะ ทั้งครีมและก็โลชั่นนะคะสำหรับผิว baby ทารกที่ควรมีติดบ้านนะคะ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอ้ยหาวโชว์ ฮัลโหล เดี๋ยวหมอจะขอแบ่งนะคะ สารพันครีมประทินผิวนะคะ หรือว่าครีมหรือโลชั่นนะคะ ที่เหมาะสำหรับทารกแล้วก็ควรมีติดบ้านนะคะ ใช้ได้จริงตอนนี้ก็คือใช้เป็น routine นะคะสำหรับน้องจินจินะคะ โดยจะขอแบ่งเป็นหมวดหมู่ใช้สำหรับหน้าผิวหน้านะคะ หมวดหมู่สำหรับผิวกาย แล้วก็หมวดหมู่สำหรับผิวใต้ผ้าอ้อมนะคะ แล้วก็จะเป็นหมวดอื่นๆนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่หมวดแรกกันเลยนะคะ หมวดแรกนะคะ หมวดบำรุงผิวหน้านะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มด้วยอันนี้เลยตัวแรกนะคะ น้ำเกลือนั่นเองนะคะ หรือว่า 0.9% normal saline นะคะ ตัวนี้นะคะก็เอาไว้เช็ดบริเวณตานะคะของเบบีนะคะ ก็คือเทใส่สำลีนะคะที่ปราศจากเชื้อนะคะ แล้วก็เช็ดตั้งแต่หัวตาจนถึงหางตาเลยนะคะ น้ำเกลือเนี่ยยังสามารถที่จะเอามาชุบ cotton bud จิ๋วนะคะ เอาไว้ทำความสะอาดนะคะ บริเวณโพรงจมูกได้นะ ถ้าสมมติว่ามีแบบขี้มูกหรือน้ำมูกอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะทำให้มันนุ่มลงได้แล้วก็เช็ดออกได้นะคะ ครีมบำรุงผิวหน้านะคะ หมอใช้เป็นตัวนี้ ตัว e c e r a สีม่วงนะคะ หรือว่าแบบครีมหมีสีม่วงนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะสำหรับเด็กทารกเลยโดยตรงนะคะ ซึ่งที่หมอชอบเนี่ยเพราะว่าเนื้อครีมเนี่ยมันซึมดีทาแล้วไม่เหนอะนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นไม่มีสีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาให้เขาแล้วเนี่ยก็จะแบบซึมไม่เหนียวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีส่วนประกอบนะคะ เรียกว่า Stimulex AS นะคะ ซึ่งสารประกอบเนี้ยมันไปเลียนแบบชั้นผิวของทารกนะคะ ซึ่งให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ยังทำให้ผิวของน้องเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ แต่สำหรับน้องนะคะที่แบบว่าอย่างตอนนี้จินจินะคะ ก็จะมีผื่นขึ้นเยอะเหมือนกันเป็นแบบเหมือนเป็นผดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางทีอ่ะเขาทานนมนะคะ แล้วนมไหลไปตามซอกคอก็เกิดผื่นแดงอะไรอย่างงี้ขึ้นมา จริงๆผื่นแดงเนี่ยตัวอีเซล่าก็สามารถช่วยได้ สามารถลดการอักเสบได้นะคะ แต่ถ้าเอาไม่อยู่จริงๆเนี่ยตอนนี้หมอก็ step มาใช้ตัวนี้เพิ่มมากขึ้นเพิ่มด้วยนะคะ ก็คือ Eucerin Omega Balm นะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อนะคะจะค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็เหนอะกว่าอีเซล่านิดนึงนะคะ จะมีกลิ่นเฉพาะของตัว Eucerin Omega เลยรุ่นนี้เลยนะคะ ซึ่งมันจะเป็นกลิ่นเหมือนคล้ายๆแบบกลิ่นคาวนิดนึง แต่ว่าที่ชอบเพราะว่าตัวนี้เนี่ยลดการอักเสบได้ดี ลดผื่นได้ดีนะคะ ทาแค่ 1-2 วันเนี่ยผื่นก็ดีขึ้นแล้วก็หายด้วย เพราะว่าตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของ licochalcone A เนาะ ซึ่งสามารถลดการอักเสบได้ดี มีการศึกษาเยอะมากเลยเกี่ยวกับสารตัวนี้นะคะ ก็คือช่วยลดการอักเสบแดงนะคะ คันนะคะ ได้เทียบเท่ากับสเตียรอยด์เลยนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้สเตียรอยด์นะคะ สำหรับหมวดหมู่ลำตัวนะคะ ก็หลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะคะ ก็เช็ดตัวให้น้องหมาดๆเนี่ย แล้วเราก็ทาครีมที่หน้าอะไรเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาทาโลชั่นที่ตัวนะคะ ถามว่าจริงๆจำเป็นไหมที่ต้องทาโลชั่นที่ตัวเนี่ยค่ะ อันนี้แล้วแต่จะทาหรือไม่ทาก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยบางที baby เขาก็ผิวยังไม่ค่อยแข็งแรงแถมต้องอาบน้ำอุ่นอีกนะคะ อาจจะทำให้ผิวแห้งได้ ซึ่งผิวแห้งเนี่ยจะทำให้เกิดโอกาสการเกิดผื่นผิวหนังเนี่ยได้มากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็ทาโลชั่นนะคะ ให้น้องเนี่ยหลังอาบน้ำนะคะ ทุกวันเนาะ โดยโลชั่นตัวที่เลือกใช้นะคะ ก็จะมีตัวนี้เลยตัวแรกนะคะ อีเซล่าโลชั่นนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ Cetaphil Baby Daily Lotion นะคะ คือซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเป็นแบรนด์เวชสำอางนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการศึกษาแล้วว่าแบบเหมาะสำหรับผิวทารก ผิวที่เป็นผิวอ่อนโยนอยู่เป็น sensitive skin นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสน้อยมากที่ทารกจะแพ้นะคะ โดยเนื้อครีมของทั้งสองอันเลยเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นเนื้อเบาๆนะคะ ไม่เหนอะซึมง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นทาแล้วเนี่ยมันก็จะซึมดี เขาก็จะไม่รู้สึกแบบเหนียวหรือว่ารำคาญไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ มาถึงโหมดผิวใต้ผ้าอ้อมนะคะ จริงๆผิวใต้ผ้าอ้อมเนี่ยเป็นแบบบริเวณที่ค่อนข้างที่จะ sensitive มาก แล้วก็ต้องการการดูแลเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่า ผิวใต้ผ้าอ้อมเนี่ยเป็นบริเวณที่แบบมีความชื้นอยู่ตลอดเวลา มันโดนหมักหมมอยู่ด้วยผ้าอ้อม เพราะฉะนั้นผิวเขาเนี่ยก็จะเผชิญกับความชื้น เผชิญกับสิ่งสกปรกตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะคะ ตัวที่หมอเลือกนะคะ จะเป็นตัวนี้เลย Eucerin Aquaphor นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเนื้อ balm นะคะ เป็นเนื้อแบบนี้เหมือนแบบ ปิโตรเลียมเจลลี่ที่เราเคยเห็นกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของลดการเสียดสีแล้วก็เคลือบผิวได้ดีนะคะ ทั้งกับผ้าอ้อมแล้วก็ผิวน้องนะคะ รวมไปถึงน้องมีแบบฉี่หรืออึเนี่ยก็จะช่วยแบบป้องกันไม่ให้มันมากัดผิวน้องนะ คะ นอกจากจะเคลือบผิวแล้วนะคะ ตัวมันนะก็จะมีสารชื่อว่า dexpanthenol นะ หรือว่าวิตามิน B5 นะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของ healing ผิวได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดผื่นผ้าอ้อมด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าน้องคนไหนเนี่ยเกิดผื่นผ้าอ้อมแล้วนะคะ ผื่นผ้าอ้อมเนี่ยจะเป็นลักษณะผื่นแดงเป็นเม็ดๆจุดๆนะคะ ตรงบริเวณใต้ผ้าอ้อมขาหนีบรอบก้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แนะนำให้ใช้ตัวนี้ Bepanthen นะคะ ตัวนี้เนี่ยแม่ๆหลายท่านก็คือคงจะรู้จักอยู่แล้วแหละเนาะ เนื้อมันเนี่ยจะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อครีมเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้างหนักนะคะ เรียกว่าเป็น semi occlusive นะคะ semi occlusive เนี่ยหมายถึงว่ามันสามารถที่จะเคลือบผิวได้นะคะ แล้วก็บำรุงผิวได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันสามารถให้อากาศเนี่ยผ่านผิวน้องได้นะคะ ส่วนผสมที่สำคัญเลยนะคะก็คือ dexpanthenol แล้วก็ลาโนลินนะคะ ซึ่งตัว dexpanthenol นะคะ อย่างที่บอกว่ามันช่วยลดการอักเสบได้ดี ช่วยสมานผิวได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดีในการรักษาผื่นผ้าอ้อม แล้วก็ช่วยในเรื่องของเวลารอบก้นแดงหรือว่าอักเสบนะคะ ตัวนี้ทาไปเลยเคลือบผิวได้ บำรุงผิวได้ แล้วก็รักษาได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้แบบยาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของผิวใต้ผ้าอ้อมนะคะ มีหลายๆคนถามมาว่าตอนนี้ในเรื่องของแป้งฝุ่นเนี่ยจำเป็นไหมนะคะ คือคนไทยเนี่ยนิยมใช้แป้งฝุ่นเนี่ยทาให้น้องทั้งไม่ว่าจะเป็นใต้ผ้าอ้อมหรือว่าตามซอกต่างๆ ข้อพับซอกคออะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าแบบทาแล้วมันจะรู้สึกลื่นๆหรืออะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ แป้งฝุ่นเนี่ยส่วนประกอบหลักเลยนะคะ ก็คือ talcum powder นะคะ จริงๆตอนนี้มีงานวิจัยหรือว่าการศึกษามาตลอดต่อเนื่องเลยนะคะ ว่าอาจจะสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งรังไข่ในผู้ใหญ่ได้นะคะ แล้วก็เวลาถ้าเราโรยแป้งเนี่ยไปที่หน้าหรือลำคอโดยตรงเลย มันมีโอกาสที่น้องเขาจะสำลักแป้งฝุ่นได้นะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปอดอักเสบอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวนะคะ หมอเลยไม่ใช้แป้งฝุ่นเลยนะคะ จะใช้เป็น2ตัวนี้แทนนะคะ ในการป้องกันการเกิดผื่นผ้าอ้อม หรือป้องกันการเสียดสีต่างๆนะคะ โอเคสำหรับหมวดอื่นๆนะคะ หมวดอื่นๆก็จะมีแถมอีก2ตัวนะคะ ก็คือตัวครีมที่สำหรับเวลาน้องเนี่ยโดนแมลงสัตว์กัดต่อย โดนยุงกัดนะคะ หรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะหมอใช้เป็น ของ เห็นไหม Provamed นะคะ Babini Soothing Cream นะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องของลดอาการคัน ลดอาการแดงได้ดีนะคะ เพราะว่า ส่วนประกอบของมันเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Allium cepa นะคะ เป็นสารสกัดจากหัวหอมนะคะ ซึ่งมีการศึกษาเยอะเลยนะคะ ว่าช่วยเรื่องของการลดอาการคัน แล้วก็อักเสบจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้ดีนะคะ พอโดนแมลงกัดปุ๊บนะคะ ให้ทาตัวนี้เลยนะคะ ก็จะช่วยแบบทำให้น้องเนี่ยไม่เกาไม่คันนะคะ แล้วซึ่งจะช่วยเรื่องของทำให้ไม่ทิ้งรอยแผลเป็น ไม่ทิ้งรอยดำไว้นะคะ ตัวนี้ก็คือควรมีติดบ้านไว้เหมือนกันนะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็เป็นแถมนะ แต่อันนี้ไม่ใช่ของลูก เป็นของแม่นะคะ เป็นตัวเพียวแรงนะคะของเมเดล่านะ ตัวนี้นะคะเป็น 100% ลาโนลินนะคะ เป็นครีมที่เอาไว้ทาป้องกันหัวนมแตกนะคะ ตัวนี้ที่เอามาพูดด้วยเพราะว่ามันสามารถที่จะให้แม่เนี่ยทาหัวนมได้หลังจากที่ให้นมลูกนะคะ ในการที่จะช่วยสมานแล้วก็ช่วยป้องกันหัวนมแตกเนาะ แต่ว่าพอน้องเนี่ยจะเข้าเต้าอีกทีนึงนะคะ ไม่ต้องเช็ดออกเลยนะคะ สามารถให้เขาเนี่ยเข้าเต้าได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เลยแบบหมอคิดว่าก็จำเป็นควรจะต้องมีติดบ้านเหมือนกันนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะกับเครื่องประทินผิวครีมโลชั่นต่างๆนะคะ ที่เบบีใช้แล้วก็ควรมีติดบ้านนะคะ ยังไงหมอก็ขอฝากเพจนะคะ Dr.Pom Mommy Diary นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube นี้นะคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ช่วยกดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ หรือว่าถ้ามีหัวข้อไหนเรื่องไหนนะคะ ยังไงคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หมอจะหาสาระดีๆ คอนเทนต์ดีๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มา แชร์กันนะคะ รวมถึงทิปดีๆ มาแชร์กันต่อเนื่องเลยนะคะ ช่วยติดตามกันด้วยนะคะ